โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เจ้าปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่า วันนี้ผมพี่จะพาทุกคนมาทำ fuse hybrid กันอีกแล้วนะผมว้าว ก็ครับผมไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมวันนี้ผมต้องกลับมาทำ fuse hybrid แล้วแล้วก็จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม ก็ไม่ได้เล่นนานนะจริงๆแล้วอ่ะ ตัวที่จะทำในวันนี้ผมก็ นี่เลยนะผมเจ้าเกลี่มีมัดนะผมนี่เออเกลี่มีมัดนะเลเวลสี่สิบแล้วด้วยโอ้โหสียังสวยสียังสวยเห็นไหม <laughs> จูคอด้วย นี่ครับผมโอ้โหเรา จริงๆพี่นึกว่าไก่ฟ้านะผมนึกว่านกยุงอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าเป็นเกลิมีมัดนะผมโอ้โหหงอนยังสวยสียังสวยครับผมชอบมากเลยชอบจริงๆนะ เออมันเท่บาดใจนะถึงจะไม่เหมือนไดโนเสาร์จริงๆแต่ว่ามันก็เท่แล้วมันสวยมากเลยนะผมอันนี้ถูกใจพี่เลยนะฮะ ก็เอาจริงๆพี่ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะ Jurassic เนี่ยก็ คือมันได้แต่แบบมันไม่มีเวลาจริงๆครับผมก็วันนี้นะเอาซะหน่อยครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู อีโว ร่างหนึ่งกันครับผม อีโวร่างแรกนะผมก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเหมือนไดโนเสาร์จริงๆนะผมหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอ้มันก็เหมือนจิ้งจกนะฮะผม <laughs> จิ้งจกมีขาขายาวใช่ไหมจิ้งจกเดินสองขานะน่ารักน่าชังครับผมเออ มันก็น่ารักอยู่นะอ่าฮะ วันนี้ไม่ได้กินอาหารให้ดูครับผมก็กินไปแล้วนะ <laughs> มาดูร่างสองกันครับผม อีโวสองนะฮะก็จะมีสีสันขึ้นมาหน่อยแล้วเป็นสีเทานะผมสีเทาขึ้นมาแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะเจ้าเกลิมิมัสนี่คือมันข้ามสีได้แบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะต่อแต่ละร่างนะครับผมตัวอื่นยังแบบไปทีละ step นะแต่นี่ข้ามเลยครับผมมาดูร่างสามครับผมร่างสามเนี่ยคือมันเป็นสีน้ำเงินเลยนะเว้ยเออมันเป็นสีน้ำเงินเลยนะผมก็เท่ดีนะ คือมันแบบ อืมมันก็เริ่มมีสีสันนะผมแต่ยังไม่จี๊ดพอร่างสีเท่านั้นแหละครับผมจี๊ดทันทีครับผมโอ้โห มันกระโดดข้ามแบบสุดยอดเลยนะผมสำหรับสีร่างของเจ้าเกลิมิมัสนะผมเท่บาดใจเลยฮะน่ารักน่าชังครับผมน่ามีไว้เลี้ยงนะผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับวันนี้เจ้าเกลิมิมัสก็จะมา fuse hybrid กับเจ้า ตัวไหนวะ นี่ครับผมอ่า ไอ้นี่เลยนะผมพี่เรียกมันว่าตัวเงินตัวทองไหมมันคือกึ่งในตระกูลของตัวเงินตัวทองนะผมคิดว่า <laughs> กลัวข้อมูลมาจากไหนวะเนี่ย ใช่ครับผมใช่แหละมากินอาหารนะลูก ตอนนี้ยังไม่ได้ให้กินอาหารนะผม พอดีมือลั่นไงแกลิมิมัสอะไรกินไปแล้วนะผม อ่าได้กินเขานะฮะตัวไม่สูงมากนะผมเดินสี่ขานะผมเป็นสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองครับผม น่ารักน่าชังนะฮะ โอเคก็วันนี้เราจะมาดูกันนะผมในการ fuse hybrid นะฮะอือหือขี้อ่อนตะด้วยลูก อ่ะน่ารัก ก็ได้อยู่นะผมได้อยู่นะตระกูลสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะผมตัวนี้ก็ มาดูร่างแรกกันดีกว่าครับผม ร่างแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบตัวเงินตัวทองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ <laughs> จริงๆเออมันก็แบบ เขาเรียกอะไรมันมีเขี้ยวด้วยนะอ่ะเอาไว้แบบฉีกเนื้อนะครับผม โอเคร่างแรกก็ถือว่าแบบ มันเหมือนไดโนเสาร์จริงๆนะแต่ว่ามาแบบร่างสองครับผมร่างสองต้องบอกว่ามันจะแบบ มีสีขึ้นมานิดนึงนะแซมนิดนึงครับผม อืมสีสวยด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าร่างนี้ยังแบบเบาๆว่า basic basic ครับผมยังไม่ข้ามขั้นเหมือนแกลิมีมัสเนาะ อืม มีอะไรแตกต่างวะเนี่ยไม่มีครับผมร่างสามดีกว่า ร่างสามอีโวเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้มีสีแบบโอ้โหแซมดำเลยนะผมแซมดำระหว่างกลางเลยนะมีอะไรแตกต่างเยอะนะครับผมเยอะขึ้นเยอะเลยนะแต่ก็เบาๆครับผมมันก็ยังไม่ได้แบบเนี่ยอยู่ดีๆร่างที่สี่เนี่ยมันจะแบบว่ากระโดดไปอีกแบบเลยใช่ไหมอันนี้ยังมีแซมดำกลางๆครับผมแล้วก็ตัวข้างๆสีเขียวนะมาดูร่างสี่ครับผมร่างสี่เนี่ยมีหงอนขึ้นมาทันทีเลยนะจากตัวไม่มีหงอนกลายเป็นมีหงอนทันทีครับผม <laughs> เออไม่รู้ทำไมเกมนี้พอไดโนเสาร์แบบอีโวสี่เมื่อไหร่นี่คือเนี่ยมันจะแบบมีหงอนนะครับผมมันมีหงอนทุกตัวแหละจริงๆไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวไหนครับผมโอเคครับผมก็วันนี้นะเขาจะมา fuse hybrid กับเจ้าแกลิมิมัสนั่นเองครับผมก็ พร้อมแล้วว่ะมาจัดครับผม เดี๋ยวพี่จะฟิลแบบไอ้นี่เลยนะฮะเอาให้ติดไปเลย ไม่ต้องเสียเวลารอครับผมจัดมา ตัวนี้มัน แบบ เรียบร้อย ได้มาแล้วนะตัวใหม่นะผมโอ้อะไรอะ ophiacomimus เหรอ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ เออ มา เริ่มใหม่ครับผมกับตัวใหม่นะครับผม อืมปลดล็อกแล้วครับผมได้มาแล้วนะฮะโอ้โหเจ้าแกลิมิมัสนะคอเป็นแผงครับผม <laughs> คอมันเป็นแผงเลยว่ะทุกคน เออ เออ โอ้โหดูครับผมมันก็ยังคงความเป็นแกลิมีมัดนะผมแต่ข้างหลังก็คือจะมีแบบเขาเรียกอะไรเกล็ดแข็งๆเพิ่มขึ้นมาจากไอตัวเงินตัวทองนะผม ไอมันชื่ออะไรนะออฟเฟดอนเหรอเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ดูชื่อด้วยแล้วคอก็เป็นแผงใหญ่ๆนะผมแต่ยังคงความเป็นแกลิมีมัดนะฮะก็ไม่รู้ว่าเลเวลสี่ของมันจะเป็นยังไงครับผมเราก็รอติดตามกันนะฮะเพราะตอนนี้เราได้เลเวลหนึ่งอยู่ไปกินอาหารลูกพ่อ <laughs> ดูท่าเดินเขาหน้าชัง โอ้โหเจ็ดพันห้าครับผมก็ ดี เอ็น เอ เจ็ดพันห้านะใครมี ดี เอ็น เอ ก็ซื้อได้เลยนะเพราะเราปลดล็อกแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องมาทนเก็บก็ได้ครับผมแต่ถ้ามี ดี เอ็น เอ ก็ซื้อตะ มาครับผมก็ มันมีตัวไดโนเสาร์ฮะที่บ้านพี่หนีไปครับผมไอตัวนี้เลยนะฮะพอดีว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจกดนะฮะผม <laughs> พอดีไม่ได้ดูโทรศัพท์อะแล้วอยู่ดีๆไม่ได้กดนะมันเลยหนีไปเลยครับผม ไม่รู้ไปโดนได้ยังไงเฮ้ย มา มา ต้องไปไล่ตามครับผมโอ้ลูกไม่น่าน้อยใจเลยอ่ะหนู หนีออกเฉยพอดีพี่เปิดเกมไว้นะแล้วพี่ว่าพี่จะเล่นนะผมแต่พอดีมันแบบไม่รู้ไปโดนได้ไงนะไม่ว่างเล่นนะผมแล้วมือไปโดนหนีเฉย <laughs> ทีเล็กทีเล็กจะตามหาน้องเจอไหมเนี่ย อืม ไปพี่โตเสริมด้วย หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสาม มา โอ้เพิ่มอีกสามสิบเจ็ดครับผมไม่ต้องรอแล้วมั้ง เอาเลยครับผม มา จะให้รู้ว่าเฮ้ยพี่ไม่มีทางกดพลาดนี่ ระดับมือจะหมัง ปั๊บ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 อืมเป็นไงอ่ะ บอกแล้วอย่าห้าวกับพี่ ปึ๊บอืมนี่นี่เป็นไงฮะเป็นไงอ่ะฮัลโหล ปึ๊บนี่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 อันนี้ชินแล้วครับผมเมื่อก่อนไม่ชินนะก็เลยเล่นไม่ได้สักทีครับผมเมื่อก่อนมิดตลอดเลยนะไอ้อันเนี้ย โอ้โหช้าเกิน ช้าจัดเลยนะผม ปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บโอ้โหมิดไปหนึ่งครับผม โอ้อะไรวะเนี่ยพลาดได้ไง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 โหเสียดายครับผมพลาดไปหนึ่งนะไม่เป็นไรครับผม ได้ลูกกลับมาละอย่าหนีพ่อไปอีกนะหนูขี้งอนจังเลยเราเนี่ย <laughs> โอเคได้อะไรมาวะเนี่ย อันนี้โอ้ ได้มาแล้วครับผมนี่เป็นสเตโกนะใหญ่ขึ้นเก็บเหรียญได้ใหญ่ขึ้นครับผมทุกคน อือก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบ เนี่ยถ้าเกิดเราวางวงเดี๋ยวพี่จะวางวงสวนแบบเก็บเงินไว้ให้มันเยอะขึ้นนะครับผมได้เก็บทีเดียวแบบหลายๆเหรียญเลยนะเออเนี่ย มา เราวางของที่จะแบบให้เก็บเหรียญเยอะๆนะผมเราจะได้เหรียญเยอะไง โอเคมาเดี๋ยววันนี้ไปจัดแพ็คกันครับผม จะมีแพ็คอะไรอือหือ หนึ่งสอง แพ็คนี้ไม่เอาอ่ะมันรีวิวตัวไม่ได้ต้องแพ็คนี้ครับผมแพ็คการ์ดทองนะฮะโอ้ โอ้มีแต่การ์ดทองครับผมเพราะฉะนั้นจัดครับผม มันให้เล่นพืชสามตัวนะฮะเราที่เห็นนะผม มันบังคับให้เล่นพืชสามตัว มา สามตัวก็สามตัววะ บังคับเลยนะผมมันบังคับเด็ดขาดเลยเดี๋ยวพี่รีวิวตั้งแต่รอบแรกเลยดีไหม นั้นก็ต้องเอากันเหนียวไปหน่อยครับผมแท้งๆไปหน่อยเพราะว่าเราจะได้แบบไปรีวิวตัวท้ายนะ ตบถ้าไม่ตายไปเลย <laughs> เบาๆไปหนู เอาน้ำมาชนกับพี่เอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาชนกับพี่กล้าหาญมากตัวกลางเปลี่ยนก่อน เป็นไอ้นี่แล้วกันเออให้ได้แทงหน่อยครับผม ไหวไหมอย่างเงี้ยไปครับผมจัดฮะ พอได้แทงหน่อยแล้วผม มา ตามสเต็ปครับผม สองตีไหมล่ะ ยังไงก็ระเบิดธาตุอืม เจอแบบ เอ ไอ อย่างนี้ครับผมเจอแบบ เอ ไอ อย่างนี้ สามมา โอ้ยตีสามเลยครับผมเออไม่เป็นไรเจ็บเจ็บคันคันนะฮะบอกเลยเฮ้ยอย่างนี้ก็สบายดิอย่างนี้ชาร์จสบายดิ โอ้โหอย่างนี้ชาร์จสบายดิปึ๊บอือหือพี่น่าจะตีสามเลยว่ะจะเก็บไว้ทำไมวะ ตีสามให้มันจบจบไปเลยเนาะตัวแรก โอ้โหเลยเนี่ยมันมาเก็บชาร์จแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ลอง โอ้โหกันหนึ่ง กันพอดีซะด้วย แล้วเมื่อกี้ก็เก็บชาร์จไว้ ผมไม่ตีแล้วเก็บชาร์จไว้ถนัดเหลือเกินถนัดเหลือเกินเอ้ อืมมันเป็นไรครับผมเรากันสามอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่จะลองรอบนี้จะลองตีสองเพราะมันเหลือหนึ่งใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิมันเหลือสองดิ ลองตีสองดู พอดีเป๊ะ <laughs> โอ้โห นึกว่ามันจะกันหนึ่งอะไรงี้ครับผมโอ้โหเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว เอ ไอ มันอ่านใจได้อืม ฉลาดขึ้นเยอะนะฮะ เอ ไอ นะฮะ งั้นก็ไปนอนนะ <laughs> เอาจริงๆใครอะผมหัวร้อนกับ เอ ไอ มาดูช่องพี่เลยฮะเพราะพี่เก่งแต่กับ เอ ไอ นะผมไปนอนไปนอนเนอะ <laughs> เล่นไปเรื่อยอะพี่อะ เอ ไอ นี่ชอบเหลือเกิน เออมา อ่านใจพี่เหรอไอ้หนู อืมหืมมันตีหมดแม็กเลยว่ะ อืมไม่เป็นไรลูกพ่อมาเขายาว อ่านใจพี่เหรอให้ เอ ไอ เอ็งต้องโดนลูกมั่ว เอ ไอ ทำอะไรพี่ไม่ได้ครับผมเพราะพี่ใจลูกมั่วบ่อยนะฮะไปนอนในหนูนี่ไงนี่ไงไม่มีแบบแผนนะคิดจะชาร์จก็ชาร์จคิดจะป้องกันก็ป้องกันนะผม ตาม step พี่อยู่แล้วนะ ตีมา เอ้ยตีหนึ่ง เฮ้ยเอาจริงๆนะความจริงหวดได้เลยนะแต่ว่ามันกันนะผม อันเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันแบบมันเหลือสามอะไม่รู้มันเอาไปทำอะไรเอ้ยมันกันหนึ่งนั่นไงมันเอาไว้ชาร์จครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยกันหนึ่งชาร์จสอง เออตีตีเป็นไงมันอยู่ที่การคำนวณครับผมนี่ <laughs> พอดีเป๊ะเปลี่ยนตัวมา เราต้องรีวิวแล้วครับผม มาเลยแกลี่มิมัด ร่างใหม่ครับผม โอ้โหตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะผมตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะพอๆกับสัตว์เลื้อยคลานฝั่งนู้นเลยนะเออแต่ว่า ก็ต้องโดนแล้วล่ะเท้าพิฆาตมันใช่ถ้าไม่ตายเลยวะถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายอะไรไม่รู้ครับผม มา ปุ๊บเออร้องก่อนปุ๊บเท้าพิฆาตนั่นไงปุ๊บปุ๊บจิกจิก เรียบร้อย อึ๊บโอ้โหมองนานเหลือเกินเรียบร้อยครับผมโอ้โหท่าเขานานเหลือเกิน <laughs> โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมวู้ ใช้สายตาส่องนานเหลือเกินนะ <laughs> โอเครอบสองมาจัดครับผม โอ้โห มันเอาตัวเดียวมาหมดเลยฮะมันเอาแบบ โอ้โหไดโนเสาร์ไอตัวนั้นก็เหมือนกันหมดไอตัวนี้ก็เหมือนกันหมดนะครับผม แล้วรอบท้ายจะเอากินเนื้อมาใช่ไหม เหมือนเคยเหมือนเคยตีไปแล้วนะต้องเก็บไว้ก่อนครับผมตัวแบบหนักๆนะ ไหวไหม อืมมันต้องเก็บตัวไว้อะ เท่านี้ก็น่าจะ ไปครับผมคิดนานคิดเยอะก็เท่านั้นอะ คิดเยอะก็ไปครับผมอันนี้ครับพอตุตีไง มา เสมอธาตุด้วยครับผม คือรอบแรกอะพี่เอาแบบเหนือกว่ามันหน่อยนะเพราะว่าเราต้องรีวิวไง <laughs> เอ ไอ โอ้โหปกติมันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรมันโกงพี่เยอะอยู่แล้วใช่ไหม พี่จะเล่นมันหน่อยอื้อหือการหนึ่ง ไม่ชาร์จครับผมอย่างนี้โอ้ยชาร์จหนึ่งอ้าวเมื่อกี้มันมีสองนี่ว่ะ พูดไปด้วยเล่นไปด้วยหลงเฉย เราก็จะตาม step ของเราไปก่อนครับผม เมื่อกี้มันพี่ต้องกันไว้ต้องกันสัก สามแล้วก็ชาร์จสามกันสาม เอ้ยนั่นไงมันกันหนึ่ง โอ้โห เห็นไหม ไม่ตีอ่ะ โอ้โหไม่ตีอีกโอ้โหพอกันสามไม่ตีครับผมเอา เอาเขาดิโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย หือ พี่ก็ต้องเสี่ยงกันไปก่อนครับผมตีไม่ได้เลยเออมันกันสามครับผม ยังถือว่าไม่เท่าไหร่นะ อืมหก เอ๊บปึ๊บ เออเออดีดียังเหลือเว้ยเฮ้ย ไปนอนเองไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม อืม เมื่อกี้ใช้ไปหมดแล้วกันก็จงรับกรรมไปไอ้หนูไปนอน นี่แน่นี่แน่เออเอาดิเอาดิ มาผมตัวที่สองฮะ ตัวเหมือนกันแต่ต่างกันแค่เลเวลนะฝั่งนู้นอะ โอ้ยหนึ่งไม่ตีด้วยเอาอย่างนี้พี่ก็เรื่อยๆดิอย่างนี้พี่ก็เสี่ยงได้ดิแล้วก็ตีมันไปเลยครับผม คงไม่ต้องกันละ เออกันสองอีกอึ๊บนี่นี่นี่เชื่อไหมถ้าเมื่อกี้อ่ะคือถ้าเกิดว่าพี่ชาร์จหมดแล้วก็ป้องกันหมดนะมันเอาไปชาร์จมันไม่ตีหรอก มันไม่กันหรอกเออห้า เหลือหนึ่งนะเองอ่ะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งต้องท่องไว้เยอะๆฮะชอบหลงฮะ <laughs> มาเหลือหนึ่งใช่ไหมไอ้หนู เราก็ใส่ไปสามครับผมเพราะว่ามันจะอาจจะกันไว้หนึ่งใช่ไหม ลูกเผื่อต้องมาครับผมไม่เผื่อไม่ได้นะ ไปนอนโอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงพอเผื่อมันก็ไม่เอาครับผมมันก็ไม่กันนะฮะ เก็บไปชาร์จเอาแล้วแต่ ก็บอกเลยว่าแล้วแต่ครับผม โอ้โหไม่ตีอีก จะเก็บไปไหนเหลือตัวเดียวเนี่ยจะเก็บไปไหนงั้นก็ไปนอน ไปนอนไล่หนูโอ้โหกันสองด้วยเออ ปั้ม เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ เบาๆอ่ะเฮ้ยแบ็คเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล ตัวโหดๆอยู่ที่ไหน นี่ นี่ เอาใหญ่อะ มารอบสามครับผมแต่พี่ก็ไม่ได้เอาตัวที่แบบว่าเหนือกว่ามันมากนะเอาตัวแบบพอดีพอเหมาะพอเจาะเลยนะผมธาตุก็ธาตุเดียวกันน่ะเออ เฮ้ยแต่รอบสี่นี่มันจะเอากินเนื้อมาใช่ไหมมันจะเอากินเนื้อมาพี่ต้องเก็บไว้ครับผมเก็บโต้โดดไว้ฮะ อ่ะหัวเหม่งคุงลูกพ่อต้องไปช่วยพ่อแล้วล่ะแมตช์เนี้ย แล้วค่อยเอาตัวท็อปไปค่อยเอาตัวท็อปไปรอบท้ายครับผม เอ้ยอย่านานดิ มาสเตโกเซราท็อปเหรอสามตัวเหรอไอ้สองตัวอ๋อมันเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้ตัวที่สามนี่หว่าไม่ได้ดูตัวที่สามมันเอาตัวอื่นมาเว้ย นูดเดิลนูดเดิล อือหือ ชอบเก็บกันวะ มายังไงพี่ก็ชาร์จได้ครับผมมันคงยังตีพี่ไม่ตายนะ มั้งนะ <laughs> แต่ไอ้พวก เออตีสองด้วย เอาอย่างนี้ได้เสีย แต่พวกแบบไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้พวกไฮบริดนะ damage มันจะคูณเยอะนะผมเวลาตีเนี่ยสะดุ้งเลยนะบางทีอ่ะ เออกันหนึ่ง สามตีมา โอ้ไม่ตีอีกแยะอะไรของมันวะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันไม่ตีว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ยังไงเราก็ต้องชาร์จไปก่อนแล้วยังไงมันก็ต้องลองเสี่ยงก่อนครับผม อืมเราต้องป้องกันด้วยชาร์จด้วย โอ้โหนั่นไงเจ็ดครับผม พอพี่กันมันโอ้โหเออเออเออเรียบร้อย แล้วตีพอดีเลยนะเว้ยมันเก็บไปชาร์จไม่พอมันยังตีหกพอดีอะความจริงมันตีเจ็ดก็ได้ถูกไหมแต่มันเลือกที่จะตีหกครับผม โอ้โหเหลือเกินปะทุกคนก็เห็นนะเห็นกับตาครับผม เอ ไอ มันโคตรขี้โกงพี่อะ ไปนอนไปนอน เฮ้ย พอพี่ป้องกันสี่แต่ว่ามันเอาไปชาร์จพอชาร์จเสร็จปุ๊บพอพี่กันสี่ปุ๊บมันดันมาแบบตีโอ้โหตีหกตีห้าตีพอดีด้วยตีหกโอ้โหกูรวนไปหมดแล้วเนี่ย เหลือเท่าไหร่วะน่ะ <laughs> เกิน แม่เอ้ยเอ้ยเครียดเครียดไอตัวนี้ไปนอนก่อน น่าจะพออยู่ตัวท้ายนะเดี๋ยวมันจะลงมา damage มันไม่หนักหน่วงมากนะ แล้วเราก็กันไว้ก่อน กันไว้สองพอครับผมไปนอนฮึบนี่ไงนี่ไงเจอหัวเหม่งคุงไอ้หนู อย่าห้าวกับพี่ มา เออตีตี เออเป็นไงเป็นไงโลกันพอดีเป็นไงไอ้หนู ไปนอนเจอหัวเหม่งคุง จัดการมันเลยลูกพ่อ นี่เป็นไงเป็นไง โอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผมวู้อย่างเร็วครับผม อย่างรวดเร็วฮะเป็นไงโกงดีนะก็เหรอ พี่ไม่รู้หรอกมันโกงไม่โกงแต่มันเหมือนเห็นอนาคตอะ <laughs> จริงป่ะ มันเล่นเหมือนเห็นอนาคตอะ เอ ไอ อะ โอ้โหชิบหาย มาเจอตัวท็อปซะหน่อย ตอนนี้แทงดีกว่าครับผม จัดมา เหมือนเห็นอนาคตอะกันพอดีโอ้โหแล้วมันตีพอดีเกินไป ไม่ให้บ่นได้ไงวะเนี่ยต้องบ่นมันทุกคลิปเลย เอ ไอ เนี่ยแค่ว่าเกมอาร์กูก็บ่นพออยู่แล้วเจอ เอ ไอ เกม Jurassic อีกจี๊ดครับผม เอ้ยตีหนึ่งโหยมาถึงเปิดเลยเหรอมาถึงเปิดเลยเหรอโอ้โหเอาครับผมเอาเรื่องนะ ไม่เป็นไรครับผมเราหลอยชาร์จยาวๆครับผม หนึ่ง ไม่เหลืออะไรแล้วเองอ่ะสองมา โอ้ไม่ตีอีกแล้ว <laughs> เนี่ยมันก็เป็นแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นแล้วอย่างเงี้ยครับผมเออการมา ตี เออตีสี่ด้วยเป็นไงอะเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเหมือนรู้อนาคต <laughs> บางทีก็ตีบางทีก็ชาร์จนะผม เอ ไอ เนี่ยมันก็แบบเอาใจยากเหมือนกันนะบางทีอ่ะ เพราะฉะนั้นเองใช้หมดแล้วเองก็ต้องรับชะตากรรมแล้วก็ไปนอนละไอ้หนู ไปนอนซะ ไอ้มันเลย <laughs> โอ้โหโคตร โคตรชอบเลยนะตัวนี้เขาใช้เตะนะผม ไม่เตะเตะโกนเลยละท็อปมาให้เตะแล้วดีๆ เอ้ยตีตีด้วยเฮ้ยตายนะเนี่ยตายครับผมโอ้ไม่เป็นไร โอ้โหเสียดายครับผมมาบากิโอบากิโอจัดมาแล้วหน่อยลูกพ่อ เมื่อกี้มันใช้หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้จัดการอือหือ เราจะให้บากิโอไม่ต้องถึงสเตโกก็ได้ไหมไม่ต้องถึงเคนโทเออไม่ใช่สเตโกไม่ต้องถึงเคนโททอซอรัสก็ได้นะผม ไม่ต้องถึงมันก็ได้ ปึ๊บอืมนั่นแหละเรียบร้อย มาเห็นไหมมันก็ตีพี่ไม่เข้าอยู่ดีครับผมมีสี่อ่ะ ตียังไงอ่ะพี่กันหนึ่งไว้ไอ้หนู โอ้โหดีต่องครับผมเรียบร้อยไอ้หนู ได้แต่โยกหัว มาเดี๋ยวเตรียมใจเลยเดี๋ยวรอจอกลับมาแป๊บหนึ่ง จอกลับไปที่เองเมื่อไหร่ตาย เจอท่าไม่ตายแล้วหน่อย ไปเลยลูกพ่อบากิโอ เท้ายักษ์พิฆาตตึ้ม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 เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สี่ครับผมวู้ฮู้ แม่ยังสวยงามฮะ perfect game ครับผมนี่เป็นไง ได้การ์ดทองด้วย ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยปึ๊บ โอ้โหตัวนี้ <laughs> level max แล้วลูกพี่ โอ้โห โอเคครับผมก็จบไปอย่างสวยหรูอะ ได้อยู่นะผมได้อยู่นะ ถือว่า ไม่แย่อะแพ็คนี้ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรแล้วก็ไม่ได้เล่นง่ายไปเนาะเพราะว่ามันใช้แบบเสมอธาตุนะผมเสมอธาตุหน่อยนะ โอเคครับผมก็ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบฮะวันนี้ครับผมพี่ก็ฟิลเจ้าแกลี่มีมัดตัวใหม่มานะผมนี่เลยนะฮะ น่ารักน่าชังนะผมเป็นคอพอกหน่อยนะผมแล้วก็ข้างหลังเป็นเกล็ดนะผมขึ้นมาเนาะก็จะคล้ายๆตัวไดโนเสาร์เลื้อยคลานตัวนั้นนะผมเป็นแบบใส่เกล็ดข้างหลังให้แกลี่มีมัดแล้วก็คอนะผมมันจะเหมือนในตัวนั้นหน่อยแต่ว่าทรงลำตัวก็ยังจะเหมือนแกลี่มีมัดอยู่นะผมใครนะผมที่อยากฟิลก็พากันไปทำได้นะผมเก็บไม่ยากนะเป็นการ์ด rare การ์ดแดงเฉยๆเนาะเอามา fuse hybrid กันครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาทำอะไรฝากติดตามกันด้วยครับผมไปละบ๊ายบาย